นี่ผมจะลองเล่นดูนะครับ อันนี้เป็น ขนมล่อ stick ของ Pedigree นะครับ ปืนหมอบ อย่าเพิ่งกินนะ ผมจะวางตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับผมจะลองไปเดินวนรอบบ้านดูนะครับ หวังว่ากลับไปจะยังอยู่นะ นี่ก็ เทคแรกเลยนะ เพิ่งลองครั้งแรกเลย ไม่เคยทำก่อนหน้านี้มาก่อน ลุ้นกันนะครับว่ายังอยู่ไหม เสียยังไง โอ้คุณผู้ชมครับ ยังอยู่ครับ ถือว่าพอใช้ได้ครับ โอเคปืนกินได้ เก่งมาก เก่งมากเลย โอเคนะครับ นี่เป็นครั้งแรกนะภูมิใจเหมือนกันนะเพิ่งทำครั้งแรกได้แล้วเหมือนกันนะครับ เก่งมากปืนเก่งมากเก่งมาก เก่งมากปืน